นี่ดูใบของมันให้ชัดๆนะคะ สังเกตไหมตามก้านตามใบ มันจะมีขนละเอียดเล็กๆนะคะ ดูง่ายมากนะสมฝรั่ง ยังไงก็ไม่มีวันผิดนะคะ แค่ขุดหัวขึ้นมา หัวไม่มีผักชนิดไหนเหมือนแน่นอนนะ ข้างในนะคะ เวลาเอาไปล้างแล้วเนี่ย หัวจะเป็นสีขาวเห็นไหม นี่หัวด้านในมันจะขาวแบบนี้นะคะ สมฝรั่ง กลิ่นหอมเหมือนมันแก้ว นายอยากชิมไหม
ฮะ
มือ <laughs> เอามือจับลองมือเอาจับดู
ไม่ใช่ไอ้ตำแยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไม่พาจับตำแยไม่ต้องกลัว
เออ
อันนี้อร่อยนะเพิ่งออกนะเนี่ย
เออ เออ
ไปเดินกลับมาก่อนเนาะ
เออไว้เดินกลับมาก่อนค่อยเก็บ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่พาน้องนามาหาสมฝรั่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีดารา
<laughs> ดาราดัง
ดารา ดาราใหม่ของช่องเรา น้องนานะคะ มากับสามีกุ๊กไก่พามาเก็บสมฝรั่งเนาะ
เก็บเออ
น้องนาบอกอยากรู้จักสมฝรั่ง
อยากรู้จัก
เห็นข้างหน้านี่น้องนาบอกใช่ไหมไม่ใช่ นี่คือผักหูแมว
กินได้ใช่ไหม
กินได้
อร่อยไหม
ไม่แต่เราแต่เราไม่ต้องเก็บตรงนี้เราเข้าไปเก็บข้างในได้อร่อย
ชื่ออิตาเลียนคือ
เปียเตลโล
เปียเตลโลงั้นก็ไปแกงแกงขี้เหล็กแกงเหมือนขี้เหล็กอะน่าจะอร่อยใช่ไหม
เอาไปทำ ได้ อร่อยกว่าฟันสิงโตอะ
อ่าใช่ไหม
ฟันสิงโตสำหรับพี่มันขมเกิน นาตอนนี้
แต่ก็ไม่ขมเท่าไหร่นะฟันฟันสิงโตไงเคย
อันนี้ไม่ ไม่ขมอย่างนั้นเลยอะขมนิดเดียว
เหรอ
Vedi, questo qui per esempio è buono, lo prendeva mio nonno, vedi? Questo.
อ่า
Questo è cicerbita.
Crespigno si chiama anche.
Crespigno.
Questo.
Mm.
Oppure cicerbita anche.
Io non mi piace,
No?
no.
Perché? È amarino un po'.
Sì, ma non ha un sapore
Anche questo mm, amaro,
Eh,
particolare, non...
eh.
ha detto.
Questo
Però questo qui mio nonno prendeva
นากำลังวางเท้าบนโสมฝรั่งเมื่อกี้นี่
e lo mescolava con altri.
อ่ะ
ต้องขุดดีๆระวังหัวมัน เอาต้องเอามือช่วยดึงเอามือช่วยดึงกอมันขึ้นมา แต่มันเริ่มจะแก่แล้วนะอันเนี้ย
Eh?
เหรอ
ดูก้านมันรู้เลยมันมันยาวแล้วเห็นไหม
ยากพอๆกับหาเห็ดเลยนะเนี่ย
หรอ เอ้ยถ้ารู้จักนะ
เพราะมันมันหญ้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ต้องเดินดูไงเดินเดินก้มดูอะ
แต่ถ้ามัน อืมยากพอๆกับหาปอชินี่เลยอ่ะ
<laughs>
ตายละ
ง่าย ถ้าเจออะนี่ก็ใช่เนี่ย เห็นปะข้างหน้า
ไหนวะเนี่ยเห รอ
Vedi quanto erbe c'è?
ใช่
แค่เนี้ยนะ
ใช่
โอ้ตายละ
มีกี่ต้นอะสามสี่ต้นมั้ง
แต่อันนี้ไม่มีหัวมันเล็ก
อันนี้สิเนี่ย
อ้าว
น่าไปขุดอะไรแล้ว อันนี้มันหญ้าน้อง เฮ้ยแต่ครั้งแรกก็เก่งแล้วเจอแล้วเมื่อกี้
อ๋อเนี่ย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  โอ้ตายแล้ว
เวลาขุดขุดข้างๆจะได้ไม่สับหัวมัน เดี๋ยวเผื่อรากมันยาว
แต่อันนี้มันไม่มีหัว
มีเนี่ยอ่อนดีนักล่ะ
อ๋อเล็กๆเอง
ใช่ใช่เรียกนาใช้ไอ้นั่นสับสับสับ
ตายแล้วนาลืมเอาเนื้อออกมาไว้ข้างนอก
สับหญ้ามันออก เนื้ออะไร
ให้เขา ฟิเล กะจะทำอันนี้ไปกินกับฟิเลกับ กับสเต็กอ่ะ
แวะห้างเลยจ้ะ
<laughs> ต้องได้ซื้อห้างสดๆแล้วแหละ
<laughs> ใช่
อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่
เนี่ยนะ
ใช่
เหรอ
ใบมันบางทีมันก็จะเป็นสีเนี้ยสีออกส้ม
เออใบมันสี
ขุดข้างๆเหมือนซออะ
เออ อ๋อ เล็กมาก
นาคิดว่าจะได้กินเย็นนี้เหรอ ไม่ได้กินหรอก
ใช่ไหม กว่าจะไปล้างใช่ไหม
รู้
หรือว่าจะหาหาไม่พอหาไม่ได้เยอะ
ไม่ใช่ที่ล้างนั่นแหละหาได้ง่ายมากตอนล้างนะนาเออแทบร้องไห้
เหรอต้องแช่น้ำทิ้งไว้เหรอคืน
โอ้โห แช่น้ำสักครึ่งชั่วโมง
เหรอ
แต่ว่ามันมันลำบากตรงที่ว่าดินมันเยอะเห็นไหมกิ่งก้านมันเยอะเราต้องเลือก
อ่า
เนี่ยอันเนี้ยดีที่สุดแบบเนี้ย
อ่า
แบบเนี้ยดีที่สุดเพราะว่าเราจะล้างง่ายเนี่ยเราเอาแค่ใบเอาใบแก่ๆมันออกเห็นไหม
อ่าฮะ
เราไม่ต้องไปเลือกกิ่งมันอย่างอย่างเนี้ยมีกิ่งเราต้องไปเด็ดยอดอ่อนมันออกเพราะยอดมันก็อร่อยนะแล้วก็เอากิ่งแก่ตรงนี้ออก
อ่าฮะ อ่า อ่า
แล้วตรงหัวเนี่ยตรงก็เหลือไว้เฉพาะตรงกลางเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่าฮะ
Vediamo un po'.
ถ้ามันไม่เห็นอย่างเงี้ยถึงพี่กุ๊กส่งรูปส่งอะไรให้ดูก็ไม่รู้จะไปหายังก็ไม่รู้จักขนาด พี่กุ๊กพามาหาเอง
เอ้ยมันต้อง
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
มันต้องใช้ความชำนาญทางสายตาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็น
เออ เฮ้ยยิ่งกว่าหาเห็ดอีกอ่ะ
นี่ก็ใช่
ให้ตายเถอะอ๋อนี่นี่นี่
แต่มันจะแก่แล้วไม่ใช่เออนั่นนะ
อ๋อนี่นี่อ๋อจะจะเป็นสีออกสีสีเนาะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมันมันก็เริ่มแก่แล้วเห็นไหมเนี่ยแก่แล้ว
อ่า โอเคออกมันเป็นสีสี ม่วงม่วง
แก่แล้วบางทีหัวมันก็ออกจะเหนียวเหนียวมันกินได้แต่ว่ามันมันจะกรอบเขาเรียกกรอบแบบ ไม่ได้กรอบแบบอ่อนๆอ่ะกรอบแบบเหนียวเหนียวแต่กินได้นะ
อ่า หัวใหญ่นี่แหละ
เนี่ยนี่ก็ต้นแก่แล้ว
น่าชอบกินสลัดอยู่แล้วไงก็เลยเออ
โอ้ยที่นี่ขายแพงมากเลยนะ
ไม่เห็นอะ
มันไม่ได้มีทุกไม่ได้ฮิตทุกที่
ขายที่ไหนอะไปตลาดก็ไม่เห็น
ตลาดบ้านพี่อ่ะ
เหรอ
พี่ทำคลิปไว้คลิปหนึ่ง
ไปตลาดที่ปลาโต้ก็ไม่เห็นนะ
แต่ละที่มันคงมีอะไรต่างกันนะ
เหมือนจะเข้าใจ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะนะไม่ยาก ยิ่งถ้าไปเจอมันขึ้นกันเป็นกลุ่มๆนะง่ายมากคือนั่งขุดเลยไม่ต้องไปไหนอะ
อ่า อุ้ย ตัวนี้อ้วนมาก
<laughs> ตัวนี้อ้วนมาก
ต้นนี้
<laughs>
หัวนี้
รากนี้
เออเนี่ยเห็นไหม
ครบยัง เอออ้วนอ้วนน่ารักเลย
อ้วนนะ ใบมันก็สวย
อุ้ยกอใหญ่ข้างหน้านั่นอีกอะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะ นั่นน่ะ
อ๋อเนี่ยใช่ไหม
อืม
อ๋อ
หาไม่ยากเนาะ
ไม่ยากแล้วเออเพราะว่า บางต้นมันก็ เป็นสีออกออกแบบม่วงๆอ่ะม่วงๆแดงๆบางต้นมันก็ไม่
อืม
ไม่มีสี อ้วนตุ๊ปูเลยอ่ะ
อ้วนตุปู
ใช่เนี่ย
ก็ใหญ่มาก
อ่านี่ใช่ไหม
อืมต้องมาประมาณเดือนมกรากุมภาเดือนกุมภานี่กำลังกินอ่ะต้นเดือนกุมภา
อืม
ตอนนี้มันก็จะเริ่มแบบเริ่มแก่บ้าง
โอ้ยอันนี้ยาว เหมือนหัวมัน ขาด
หัวเน่าเปล่าบางทีหัวเน่า
เออมันเหมือนมันเน่าแล้วมันเกิดใหม่
ต้องไปเลือกอีกทีนะใช่ต้องไปเลือกอีกทีนึงเวลาเราทำความสะอาดเราถึงจะรู้อะ
อืม
No. Non è facile vedere, però, perché vedi quanta erba c'è, di
เนาะ
อุ้ยนายดูหัวนี้
tanti tipi, guarda quanti ce n'è.
สวย
โอ้ย
สวยไหม
È grande quello, visto?
อ่า งัด
ใจเย็น ไม่ใช่ขุดตอต้นไม้
ดูงัดใหญ่มากเลยนะเล่นใหญ่เล่นใหญ่ อ๋อ
โอ้โหเล่นใหญ่ดึงออกมาให้ได้มาก
ดูสิ มันเกิดมันสวยนะเนี่ยใบมันสวย
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะดูรากมันดิ รากมันอย่างเงี้ยสวยเลย
แต่รากมันขาว
คือขาวเงี้ยคืออ่อนเออขาวเงี้ยคืออ่อนใช่
อวบ อ่อนใช่ไหม ใช่ดูใบก็รู้ว่ามันอ่อน
ถ้ารากมันเป็น รากมันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆมันจะเริ่มเหนียวเหนียว
อ่าดูใบมันก็รู้แล้วนะว่ามัน
นี่อีก
อ่อน
เราต้องเลือกต้นแบบเล็กๆอ่ะแต่พี่เห็นต้นใหญ่แล้วแบบแหมมันอยากขุดแต่ใหญ่ๆอ่ะ
เออ โอ้ยอันนี้หญ้าเยอะ ไม่รู้ต้นอยู่ไหน
โอ๊ยพี่ก็เจอ
อ่า
โอ๊ยแล้วพี่จะมุดมาทำไมเนี่ย
แต่อันนี้ไม่ใช่เนาะ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่ นั่นแหละ จำไว้เลยนะถ้าสมมุติว่าขุดขึ้นมา
ก็บางทีมันก็ไม่มีขนน่ะ
ขนมันมีแต่มันเล็ก
อ่าอันนี้สวยดูสิ
โสมฝรั่งไม่มีอะไรเหมือนยังไงขุดมาก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีพืชอะไรที่เหมือน
อ๋อถ้ามีถ้ามีอย่างนี้ใช่ถ้ามี
ต่อให้ต้นเขาเป็นยังไงเถอะแต่ถ้ารากเขาอย่างเงี้ยคือ
อ่า
ราโปนโซโล
อ่าอ่าอ่าราโปนโซโล
ใช่ราโปนโซโลพูดคือง่ายมากน่าดูดิ
อันนี้นี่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 
น่าดูดินี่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 
โอ้ยกอใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ใช่นี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะเอาอันนี้ก่อน อันนี้ใช่ไหมใช่ อยู่ไหนกอมัน
อันนั้นก็ใช่
นี่กอมันอยู่ข้างใต้
รากมันยาวมานี่เลยสองต้นมีสองต้นตรงนี้อีกต้นหนึ่ง พี่เอาตรงนี้ อุ้ย
ไหนละรากอยู่ไหน
นี่
ตาย มีแต่รากฝอย โอ้ ดูสิอันนี้เหมือนสมจริงเลยอ่ะเห็นไหมเหมือนก้นอ่ะ
ไม่รู้เน่าเปล่าเหมือนก้นยี่เหมือนก้น
ไม่เน่าไม่เน่าอ่าใช่ ใช่เหมือนก้นเหมือนสมที่มันแบบ
อืม ตอนล้างเดี๋ยวเราก็รู้
อ่า โอ้อันนี้ยาว
อุ้ยเต็มเลยนะตรงนู้นดูดิ
เดี๋ยวนะเอาอันนี้ก่อน
เพียบเลยอะ
นาขุดได้แบบว่า มาขึ้นทั้ง โคตรดินเลยอะ
พรวนดินให้เจ้าของสวน
พรวนดินให้เจ้าของหน่อยนะ
เนี่ยกลุ่มเนี้ยทั้งกลุ่มเลยเนี่ยเห็นไหมนั่นนะแล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนู้นอีกโอ้ยเยอะมาก
อ๋อนี่นี่นี่
วันนี้อ่อน โอ้โห อุ้ยสี่เดือน
เราเจอทองคำเลยเสียง
มันใหญ่อะนะ แล้วมันไม่เน่า ดูดิ
หัว
โอ้โห ใช่ อ้วนสวยมากเลย
คอแบบว่าแบบแอบอะ
เออนึกว่าจะแก่
หัวก็หัวก็ใหญ่มาก
Mi mette le cose dentro il pantalone, invece dentro la busta.
โอ้ยนาดูดิดูต้นนิดเดียวดูดิ
Si vede, guarda lì, eh?
โอ้
Lungo, visto?
ต้นนิดเดียวเองดูหัว
อืม
È parecchio lungo, visto?
ดิน ลมพัดดินเข้าหน้า ดูดิ
Non è lunga, visto?
อ่าดูอันนี้ต่างกันมาก
มันก็ปนๆกันเนาะ
เนี่ยดู มีแต่หญ้า มองไม่เห็นมองยังไม่เห็นเลย ต้องจ้องขนาดสีตา
นี่ไงนี่
อ๋อนี่ไงเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เนี่ย นี่ก็ใช่ วันนี้จะไม่ได้มาสอนแค่น้องนาเก็บโสมฝรั่งนะจะมาเก็บผักหูแมวเดี๋ยวพาไปเก็บยอดฮอปด้วย
ผักหูแมว
ใช่เพราะว่ามันคล้ายๆหูแมวละมั้ง
ใช่เหรอ
<laughs> มันมีเหมือนมีขนอะไรในหูแมวอ่ะเพราะภาษาอังกฤษมันเรียกว่า ear cat
อ๋อ
เขาก็เลยแปลมาจาก อันนั้นล่ะ นี่เราเอาเฉพาะยอดอ่อนๆผักหูแมวนี่อร่อยนะคะมีรสชาติขมนิดๆขมไม่มาก
อ๋อโอ้
คือขมอร่อยอ่ะ
สวย
ขมพอดีมากเลย เราไม่ต้องไปตัดกอมันเมื่อก่อนตอนที่กุ๊กไก่เก็บก็ตัดกอมันนะแต่ว่าเราต้องไปทำความสะอาดที่บ้านอีก อย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องไปทำความสะอาด
หน้าตามันคล้ายๆกับไอ้นี่เนาะไอ้ที่ไอ้ลักกี้กินอ่ะ
ผัก ผักชีใบเลื่อย ใช่ป่ะ
อ่าผักชีใบเลื่อยบ้านเราก็เหมือน
นาบอกคล้ายๆผักชีใบเลื่อย
เหมือนกับไอ้ที่ลักกี้กินคืออะไรนะ
อ๋อฟันสิงโต
อ่าฟันสิงโตก็คล้าย
แต่ลักกี้ไม่กินอันนี้อ่ะ
ๆผม
พี่ป้อน ไม่เหมือนมันมียางอ่ะเพราะผักอันนี้มันมียางนะพอเด็ดมาสักพักนี่มันจะดำนี่ไงมียางน้ำนมออกมา
นี่เหรอ
มีมี ไม่รู้เห็นชัดไหมจะเป็นยางน้ำนมขาวๆนะคะ อืม นี่ก็สวยมากสวยมากจริงหัวขาวจั๊วเลย นี่อย่างอร่อยนะคะอ่อนแล้วก็กรอบมาก กูเคยเดินมาเจอกอใหญ่แบบเท่าจานนะทุกคน โอ้สวยมากคือกอมันเบิ่มมากแต่เดี๋ยวเราจะลองขุดดูนะว่าหัวมันจะสวยแค่ไหน ดูความเบิ่ม
โอ้
ตายแล้วนู่นมีตรงนู้นอีกนะกกต้นมันอีกอะกอมันเริ่มเลยเดี๋ยวขุดอันนี้ก่อน นี่หัวสวยๆอ่อนทั้งนั้นเลยอะ
โอ้ดู
เฮ้ยพี่จะลองขุดอะ
อันนี้ได้นะ
โคตรตื่นเต้นเลยอะกอใหญ่ๆอุ้ยนาได้แต่หัวสวยๆนี่มาอวดใต้กล้องเร็วอวดใต้กล้องเร็ว
อวด
อุ้ยนาได้หัวสวยมากเลยอะ
ขาวๆอวบๆทั้งนั้นเลย
โหเห็นไหมเป็นแล้วเป็นแล้ว
ขาวไหมเป๊ะใช่ คือมันแบบว่าต้นมันแบบ
มันอยู่ในตำหญ้าใช่ไหม
เล็กมากตามหญ้าแบบนอนล่าไปเลยอ่ะ
นอนราบไปเลย
<laughs> คือใบมันแทบไม่มีแต่ว่ามันมีราก
เอาล่ะคราวนี้เราจะมาขุดไอ้ต้นยักษ์กันนะ
ไหน โหโห
โอ้ย
เออแบบเนี้ย
ตายแล้วตายแล้ว ไหนก้อยอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่
เอา เอาดึงพี่กุ๊กดึงเลย
ดึงเลย
โอ้
ว้า
โห
นา หัวสวยมาก
ไม่เคยเห็นใช่ไหมอย่างนี้
ยางปีนี้ยังไม่เจอใหญ่ขนาดนี้เลย
คือต้นอย่างเงี้ยแบบว่า
โอ้ตายแล้วใหญ่โตมโหฬาร
เก็บไว้ให้พี่มิกกินอันเนี้ยกินกับ อะไรนะ กินกับสเต็ก
หัวเดียวอิ่ม
เออเก็บอันนี้เก็บไว้พี่มิกเลยหัวเนี้ย
เอ้ยเอาไปเถอะ
ใหญ่มาก
สวยมากเนาะนะ
อืมเป็นต่างหูอ่ะเออคือแบบว่าใบนี้ก็อ่อนเลยนะพี่กุ๊ก
สวยมากโอ้ย ใช่นี่คืออ่อนเลยนะหัวไม่แก่เลยอะ
เออ ใบก็แบบว่ากิน
ได้ได้
กอเดียวเนี้ยกินอิ่มเลยอ่ะกินกับสเต็กเนาะ
จานหนึ่ง โอ้ใหญ่มากคือแบบ เบิ่มมากอะดู
กินเป็นแบบว่ากับแก้มอ่ะ
ใช่
side dish อ่ะเนี่ยอันเดียวพอเลยเนี่ยอันนี้ก็โอเคอยู่
อุ้ยนี่ก็ใหญ่มากเลยนี่ที่นาขุด อ่ะใส่ถุงโลด พอแล้วนะคะเลิกแล้วเดี๋ยวจะเดินกลับแล้วก็ไปเก็บยอดฮอปส์กันเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะบอกวิธีทำความสะอาดแล้วก็ล้างกับน้องนานะคะ แล้วก็จะบอกกับคุณผู้ชมด้วยเผื่อใครเก็บแถวบ้านตัวเองเนาะอย่างต้นนี้มันมีกอเดียวเห็นไหมกิ่งของมันเราก็เลือกเฉพาะใบแก่แบบนี้น้องนางเนี่ย
อือฮึ
เด็ดรวบเลยใบแก่เนี่ยทิ้ง เนี่ยใบแก่เนี่ย ทิ้งเนี่ยอันนี้คือใบแก่ เนี่ย นี่คือใบแก่นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ เนี่ย
อ่ะมันอ่อนอยู่นั่นน่ะ
ไม่ <laughs> ทิ้งโลด
เนี่ย
เออบางคนเขากินแต่พี่ทิ้ง
อ่อนอยู่
ถ้านาไม่ทิ้งแต่พี่จะทิ้งถ้านาไม่ทิ้งนาเก็บไว้ได้เหลือเท่านี้ใช่ป่ะ
<laughs>
เนี่ยเราลากฝอยๆมาเนี่ยเนี่ยก็ที่อันเล็กๆเนี่ยเอาออกเสร็จแล้วนาก็แช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า อือฮึ
พอครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วใช่ไหมนาก็ขูดมันในน้ำอย่างเงี้ยขูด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 
อืม
มีดินอะไรตามซอกก็ขูดออกจน อย่า อย่าไปขูดแรงมากอ่ะเพราะว่าขูดแรงมากมันจะเพิ่มงานให้เรา
อ่า
ขูดแรงมากเปลือกมันจะลอกออกคราวนี้เราก็ต้องลอกลอกเปลือกถ้าเราไม่ลอกเปลือกเราขูดเบาๆให้ดินออกเท่านี้
อ่าเปลือกมันจะลอก อ่า
แล้วก็ล้างน้ำจนกว่าจะหายมีดินเท่านี้
อ่า
ส่วนกิ่งอันเนี้ยที่มันเยอะใช่ป่ะ ต้นไหนกิ่งเยอะหักกิ่งข้างนอกออกให้หมดเลย
คือมันแตกต่างกันเนาะดูสิ
ใช่อันนี้
อันนี้กับอันเนี้ย
ใช่ อันนี้คือใบมันแบบอาจจะโดนเหยียบโดนย่ำเพราะตรงนี้มันมีสัตว์ป่าเข้ามา
อ่า
มากินมานอนตรงเนี้ย พวกกวางพวกเก้ง
เพราะสีสีก็ต่างกันด้วย
ใช่
Guarda quanto è grossa quella.
อยากกิ่งเยอะๆอันเนี้ยหักกิ่งออก เลย
Che roba, hai visto che roba?
อืม
เสร็จแล้วเห็นไหมแต่ละกิ่งมันจะมียอดอ่อน
อือฮึ
หักยอดอ่อนเนี้ยล้างต่างหากอย่าไปรวมกับราก เพราะรากมันจะมีดินล้างยาก ถ้าเป็นพี่ใช่ป่ะพี่จะหักเหลือประมาณสองสามกิ่งเท่านั้น
อือฮึ
เพราะแต่ละกิ่งซอกดินมันเยอะ ถ้ากิ่งเยอะเราก็ล้างยาก
อ่า
เหลือสองซอกสามซอกเงี้ยเราก็ล้างง่ายใช่ป่ะ แล้วก็กินรวมกันเท่านี้เอง
แต่อันเนี้ยจะล้างง่ายเนี่ย
อุ้ยล้างง่ายมาก พี่เด็ดออกเรียบอย่างเงี้ยเหลือแต่หัว
มีแต่หัว <laughs> มีแต่หัว
<laughs> ฟันทิ้งให้หมดเลยใบนี่
Hai visto che roba?
อุ้ยใหญ่มาก
Mm.
เท่ากับ
หัวแม่โป้ง
นิ้วชี้ป่ะ
นิ้วชี้
อ่านิ้วชี้นิ้วชี้เลย
หัวแม่โป้งก็ได้นะตรงโคนมันข้างล่างอ่ะ
หัวไม่โป้งก็ได้อ่ะ
ดูดิ เนี่ยดู ใหญ่เวอร์อ่ะ
เดี๋ยวก้อนนี้ก่อน
จะกลับบ้านแล้วนะเนี่ย เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ มาดูอันนี้สิใหญ่ไหม
Guarda lì la terra. <laughs>
เอามีดไหมนะนี่อึ๊บ
อันนี้ก็ได้ เพราะมันใหญ่
อุ๊ย
Mm. Eh,
ก็สวยนะ
insomma.
วันนี้ก็สวยเหมือนกัน สวย
อืม
กางเต็นท์อยู่แม่ทั้ง คืน
Non male, dai. Te ci dormi?
นี่นะเก็บแบบนี้นะ
อ่า
เออ นั่นแหละ เชื่อพี่ว่าอร่อย มันมันดูไม่น่ากิน
มัน มันดูดูดีแยงๆ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือให้
ไม่รู้
มันดูแบบมีขา
อ่ะเอาใส่เอาใส่ด้วยกัน
ต้องไม่มีดินนะ เออ
อือฮึ
ใส่ นี่ไว้
Ah, ma se non ci si fa là, ti chiude?
น้องนาจะไปซื้อไข่ ไปซื้อส้ม มัวแต่แวะเก็บผักป่า
ร้าน
ร้านเลินปิดหมด
ร้านจะปิดหมด
ร้านจะปิดหมดแล้ว เอาไปแค่ชิมพอ
เอาไปแค่ชิมพอ
ชอบแล้วค่อย ค่อยมา ค่อยหาเก็บเอา หรือมาเก็บตรงนี้ก็ได้ มาหาพี่ก็ได้
เอาไปลวกกินกับไอ้นี่ใช่ไหมกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ ยอดฮอปส์นะคะ ยอดอ่อนๆ เรากำลังเดินกลับบ้านกัน อ้าวนางเอกของพี่ หันมาปิดคลิปหน่อย
ได้เยอะเลยค่ะ อะไรนะโสม
อุ้ยเราเดินกลางถนนเลยมาที่มาที่
รสรส
สมฝรั่ง
โสมฝรั่งก็ได้อะไรนะอีกอันหนึ่ง
ผักหูแมว
ผักหูแมว
แล้วก็
แล้วก็
ยอดฮอปส์
ยอดฮอป
ได้ใช่ ที่อิตาลีเขาเรียกว่า ลูปโปโล
ลูกโปโลไม่เคยกินค่ะนี่นะเอาไปลองชิม
ได้ไปนิด เออเอาไปลองชิม
จะอร่อยสมคำที่พี่กุ๊กล่ำลือไหม
ต้องรีบชิมนะ เพราะมันออกแค่ช่วงนี้เดี๋ยวมันจะแก่แล้ว
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทำใส่ไข่เจียว
อืม ใส่ไข่เจียวอร่อยมาก
เออ เจียวไข่
เหมือนหน่อไม้ฝรั่งอะคล้ายมาก
อ่า
ปิดคลิปให้พี่หน่อยนางเอกของพี่วันนี้
ขอบคุณมากค่ะพี่กุ๊กที่พามา
ขอบคุณน้องนาเหมือนกันที่มาเป็นเพื่อนกัน
เรียนรู้ โสม
ตอนนี้น้องนารู้จักแล้วนะ
จะได้จะได้ไปหาเองตอนนี้ตอนนี้เริ่มรู้จักแล้วค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าไปเจอเองเนี่ยจะจำได้หรือเปล่าว่ามันไม่เหมือนกันไงบางทีมันก็เล็กบางต้นมันเล็กนิดเดียว
บางต้นใบก็ใหญ่
เออบางต้นใบก็ใหญ่แล้วมันมีสี
ใช่ แล้วแต่
เออก็เลยแบบ <laughs> เออ
เอ้ย ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่แน่ใจขุดขึ้นมาเท่านั้นเอง
เออมันจะมีมีหัวเนาะถ้าขุดขึ้นมา
ใช่
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย